อ่ะโอเคนักเรียนตอนนี้ครูทำการแฟลชบอร์ดคำสั่งของเพื่อนลงบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแทนของห้องห้าทับสามเมื่อสักครู่ครูสุ่มได้เลขที่เท่าไหร่นะ เลขที่แปดนะคะ เลขที่แปดตามไปรายชื่อใครเอ่ย อ๋อณัฐวุฒินะคะ เดี๋ยวเชิญณัฐวุฒิมาร่วมทำการทดลองกับครูด้านหน้านะคะ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ช่วยกันใช้เครื่อง เอส บี โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อตัวพอร์ต ยู เอส บี เข้ากับตัวบอร์ดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะคะ โดยที่ครูจะทำการเทน้ำลงใน ตัวโหลฝั่งซ้ายมือของครูก็คือขวามือของนักเรียนนะคะ แต่ในชีวิตจริงของเราเวลาที่เรารดน้ำต้นไม้เราใช้น้ำ น้ำยาอะไรเนี่ย มันคือน้ำยาอะไร น้ำยาเช็ดกระจกนะคะ ในชีวิตจริงเราไม่ได้ใช้น้ำยาเช็ดกระจกในการรดน้ำต้นไม้เนาะ แต่ในกระบวนการนี้คือเป็นการทดลอง แล้วครูต้องการให้นักเรียนเห็นความเปลี่ยนแปลงของการทำงานของปั๊มน้ำนะคะ จะเห็นเลยว่ามันจะมีการดูดน้ำแล้วก็ย้ายฝั่งน้ำโหลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ อ่ะ การทำงานของเราคือหนึ่งกดสวิตช์หนึ่งแล้วทำไมคะ ปั๊มน้ำต้องทำไม เปิดหรือปิด เปิดนะคะ แต่ถ้ากดสวิตช์สองอ่ะ ปิดปั๊มน้ำนะคะ Are you ready? Yes นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนทำการกดสวิตช์หนึ่งแล้วดูผลการทดลองค่ะ เชิญค่ะ เป็นไงคะ มีการปั๊มน้ำจากฝั่งซ้ายนะคะ มาที่ฝั่งขวาเอาเผื่อปุ๊บก็กดสวิตช์สองก่อน อ่า บนหน้าจอจะมีการแสดงสถานะของตัวปั๊มน้ำด้วยนะคะ ก็คือ on กับ off เมื่อสักครู่อาจจะฟุกก็เป็นไปได้เนาะ เดี๋ยวเราทดสอบอีกหนึ่งรอบค่ะ สวิตช์หนึ่งค่ะ อุ้ย เอาให้หมดเลยเนาะ ให้ย้ายฝั่งให้หมดเลยนะคะ ย้ายฝั่งให้หมดเลย อ่ะใกล้หมดแล้ว กดสวิตช์สองค่ะ โอเคค่ะ แปลว่าคำสั่งของเพื่อนทำงานได้ไหมคะ ได้นะคะ แปลว่า โค้ดถูกต้องทำงานสำเร็จนะคะ ขอบคุณนักวุฒิที่ร่วมทำการทดลองกับครูในวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ สามารถเชิญกลับที่ได้